เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mark Kec SoanCC นะครับตอนนี้ คือจะไปอยู่ใน Feed and Grow Fish นะครับก็เป็นเกมปลานะเราก็จะ เข้ามาเล่น เอาเป็นตัวไหนดี เรารู้สึกว่าไอตัวนี้มันน่าเจียมเจียมดีเดี๋ยวเราลองเล่นไอตัวนี้ดิ <laughs> โอเคคุณผู้ชม ก็เป็นเกมคลายเครียดดีนะ <laughs> พักก่อนพักลบก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ EP หน้าเรามาเจอ Dying Light กันใหม่นะครับตอนนี้ก็เรามาทำอะไรที่มันแบบว่ารู้สึกว่าพักสมองกันบ้าง <laughs> โอ้ EP ที่แล้วก็เศร้าไป2 EP เลยนะก็โอ้โหด็อกเตอร์เราไปตั้ง 2-3 คนเลยนะไอ้2คน2คนดิไอ้ด็อกเตอร์เราไป1คนแล้วก็ฮาริมอีก1คนนะครับก็โอ้โหรวมไป2นะเราสูญเสียเยอะมากซึ่ง โอ้ เครียดพอตัวเดี๋ยวเรามาพักสมองด้วย เกมปัญญาอ่อนสักเกมหนึ่ง <laughs> เกมอาจจะไม่ปัญญาอ่อนหรอกครับแต่คนเล่นปัญญาอ่อน <laughs> มาเดี๋ยวเลือกปลาตัวใหม่นะมา ไหนมีปลาอะไรให้เล่นนะ เฮ้ย ศัตรูมันเยอะจังวะเดี๋ยว รอบนี้ฉันมาจัดการแกแล้ว หมุนไปหมุนมาไอ้บ้า เอา คืออะไร <laughs> นานจังเนาะกู เฮ้ยแมปแม่น้ำมันน้ำมันเชี่ยวไปเนาะ เดี๋ยวไปแมปอื่นดีกว่านี่แหละต่อไปเราเอาแมปนี้เลยห้วยหนองของบึง ห้วยหนองคลองบึง <laughs> นี่แหละเราเลือกปลาเลยโอ้โหตัง0 บาทไอ้บ้า เริ่มแบบใหม่ปุ๊บตัง0 บาทเลยมีปลาให้เลือก2ตัวเราตัวเจียมเจียมเหมือนเดิมนะ ถึงพี่จะตัวเล็กแต่พี่ก็ใจใหญ่นะน้องมา ฮัลโหลไปไหนกันหมดวะ น้ำเชี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ลองอยู่นิ่งๆ โอเคแสดงว่าน้ำไม่เชี่ยวดีกว่าแม่น้ำ นี่ไงล่ะ มาปุ๊บก็มีเนื้อให้กินเลยนะ <laughs> เนื้อฟรีเนื้อฟรีนั่นน่ะได้ละ <laughs> โคตรไก่กาเลยอ้าว กูตาย เดี๋ยวฉันจะขอโตก่อนนะฉันจะไปแก้แค้นแกตอนนี้เราก็ โตมาในระดับหนึ่งและ <laughs> ฟาร์มมานาน จะเจอกันแน่ เอ็งอยู่ไหน ไม่ใช่ว่ามันโตกว่ากูแล้ว <laughs> อ้าวหวานเจี๊ยบ นี่ไงเรามาอยู่ตรงถิ่นมันอะรับรอง ได้เปรียบได้เปรียบ มันยากจังวะ เมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆไม่ใช่หรอกมั้งเราอาจจะคิดไปเอง โอ้ พี่เบิ้มผมขอโทษครับพี่ มันมีแค่นี้เหรอโอ้ห้วยหนองคลองบึงมีแค่นี้ว่ะไม่เอาดีกว่า เราไปแมปอื่นเลย นี่เราจะมาแนวอะไรวะโขดหินปะการัง <laughs> แต่ก็ยังไม่ใช่ท้องทะเลเหรอมันก็น่าจะใช่นะ ถึงเวลาเซล ไอตัวนี้มันดูดุไปเราต้องเอาเจียมเจียม โอ้อันนี้ก็เจียมเจียมไป ไม่จะกัดซะดีๆโอ้ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวกระดูกหักโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้ยเดี๋ยวนะตอนนั้นน่ะผู้ชมจำได้ไหมที่ว่ามันมี skill อ่ะ กลายเป็นเนื้อต้นท่อนใหญ่ แล้วก็จะมีปลาตัวอื่นมากินนะ นี่ปะไม่มี skin เดี๋ยวนะ มันจะมี skill อ่ะ อันนี้ปะอันนี้มีปะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ นี่ <laughs> ลองดูนะไอตัวที่มันมี skill นะมันจะทำอะไรได้เฮ้ยนี่ไงล่ะ จะกินไง ตัวเล็กอย่างนายจะไปทำอะไรได้นี่แหละครับลูกพี่ ผมแค่กัดข้างๆพี่อ่ะพี่ก็ไม่รอดจากเนื้อมือผมแล้วผมบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาพี่หาย พี่ เฮ้ยพี่หายไปไหน กูไม่อยากสู้กับไอ้กั้งตัวนี้มันโหด เอาละ ตอนเนี้ย เราไม่ใช่ตัวเล็กอีกต่อไป อุ้ยมันห้าเลยเหรอ เอ้ย <laughs> กดไก่เลยเรา เฮ้ยไอตัวนี้มันจะเป็นยังไงวะ โอ้ มันจะพองตัวเหรอ ไหนวะ ไม่ทำอะไรเลยโอ้โคตรไก่กาเลยอะไรเล่จัดเลย เปลี่ยนตัวว้ากูกดผิด <laughs> เลือกปลาเลือกปลา นี่แหละ เอาตัวนี้แหละ ฮ่าอุ้ย ดูการเลือกของมันดิ เห็นแล้วน่ากลัว โคตรกลัวงูเลยกู นี่ไงล่ะมีเรดาร์ตรวจจับเอาเรื่อง กัดไป โอ้เนื้อกองตรงนี้เยอะเลยอ่ะ <laughs> ไหน เพื่ออะไร กูไม่เห็นมันมีประโยชน์อะไรเลย เฮ้ย ว้าวว้าว โห เลือดกูครึ่งหลอดแลกมาด้วยกับอะไรก็ไม่รู้ นี่อะไร โอ้ย มันก็ไม่โอ้ยกดเข้าไปเลยเรารอใช้เลย ไหนดูซิ โอ้ปล่อยคลื่นเสียงโอ้แสบหูชิบเป๋ง เฮ้ย เจอตัวอะไรที่มันเป็นคู่อริ ไหนดูซิมันช่วยอะไร นี่แล้ว ปล่อยคลื่นพลังจิต จะบ้าเหรอโอ้โหตัวโคตรไก่กระจอกกกา ต้องการอะไร นี่เราจะมาแมปที่ใหญ่มาก แมปอภิมหา มหาสมุทร ไป เริ่มเลยโอ้0 บาทหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> เริ่มต้นด้วย0 บาท แมปบ้าเหรอแมปแห่งความคลั่งแมปแห่งความวุ่นวาย เอาละแมปนี้ บ้าจริงด้วยวะ ให้กูมาแค่เนี้ย <laughs> วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลัง อ่ะดูนะแน่ถอยหลังโอ้ยเวนเอ้ยแมปอะไรเนี่ยไม่เล่นละปลาน้อย นี่เดธแมทเหมือนเดิมดีกว่าเกมาเลือกปลาเลยนะ โอ้โหลืมไปว่าได้แค่แบบเริ่มต้น มา เราจะเล่นปลาตัวนี้แหละ ไอตัวเนี้ย skill มัน เป็นแบบไหนวะแบบรวมแก๊งปะ โอ้แก๊งแก๊งเซอร์แก๊งเซอร์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแก๊ง หนีแล้ว โอ้โหเร็วขึ้นเร็วขึ้น หนีแล้ว โอ้โหเฮ้ย หนีล่ะ ฮ่าฮ่า และแล้ว หนีแล้ว เฮ้ยถ้าเรายิ่งกัดปลาตัวใหญ่เราจะไปได้ไกลกว่าวะคุณผู้ชม เฮ้ยไอตัวนี้ดูปัญญาอ่อนดีว่ะ <laughs> โอ้ยสภาพ โอ้ย ปัญญาอ่อนกันหมดทั้งหมดเลยในเราเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเอา ดูเจ็บเจียมจังเลยวะ โอ้ เราต้องอยู่ในน้ำ โอ้ การว่ายน้ำนี่มันคืออะไรวะ อุ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ มันชื่ออะไรนะเมกาโลดอนเอ้ยไม่ใช่ มันตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้มันมองหน้ากู มันมองหน้ากูเดี๋ยว เดี๋ยวกูขึ้นก่อนอ้ากูตายเหี้ยมึงตามกูมาถึงนี่เลยไอเวน อุ้ย อุ้ยอู้ ไม่กันแล้วดัน นี่ก่อนแม่ กูว่าแล้ว <laughs> มันไม่มีบอกว่ามันกำลังเป็นศัตรูเราอะ อยากรู้ว่าเมกาโลดอนมันจะเร็วมากขนาดไหนวะ เอ้า นี่ไงอ๋อกดเพย์นี่ลืม ไหนลองดูซิ โอ้ยเร็วว่ะเร็วว่ะ มาไหนดูซิเราต้องไปแก้แค้นกับคู่อริของเรานั่นก็คือ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรวะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ นี่ไงล่ะ ไอโก้ ไอโก้โนโซลัส เจอกูแน่อยู่ไหนไอโก้ โอ้โห เสียงร้องคือแบบโหยหวนมากเลยอะ เสียงร้องน่ากลัว น่ากลัวมากๆ
2,000 years later.
เอาละ โอ้นี่ไง กูเจอละ นี่แล้วอีเกี้ยมไอโก้ไอโก้ ไอโก้ไอโก้ กูหามึงตั้งนาน กว่าเจอไอโก้ <laughs> ได้แล้วได้ไอโก้แล้วโอเคผู้ชมก็สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ ยังไงเดี๋ยว EP หน้าเรา มาเจอกับ Dying Light 1 นะครับกันต่อเลยนะก็ตอนนี้เราก็มาสนุกคลายเครียดกันเรียบร้อยไม่รู้จะคลายเครียดหรือเปล่า <laughs> ก็เรียกว่าคลายเครียดไหมอ่ะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้ยังไง ก็เราก็สางแค้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราแก้แค้นไอโก้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เราฝันดีละ มา เดี๋ยวไว้ยังไงเจอกันรอบหน้านะครับเป็น Dying Light 1แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกับ ถึงไหนแล้ววะน่าจะตามหาเจคนะครับที่มหาวิทยาลัย ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะไอ ซีรีส์ของ Dying Light 1นะครับเดี๋ยวก็น่าจะได้มาเกินครึ่งทางละตอนนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย